ขณะที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหากรณีที่ญี่ปุ่นเกาหลีห้ามสายการบินไทยบินเข้าประเทศรวมถึงเรียกผู้ประกอบการสายการบินที่ทำการบินไปยังประเทศญี่ปุ่นจำนวนห้ารายได้แก่การบินไทย เอเชียแอตแลนติกแอร์ไลน์นกสกู๊ตเอเชียนแอร์และสายการบินเจ็ตเอเชียมาประชุมด่วนที่กรมการบินพลเรือนเพื่อเร่งหามาตรการป้องกันการยกเลิกเที่ยวบินจนสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้โดยสารหลังจากที่เกิดปัญหาสายการบินเอเชียนแอร์และนกสกู๊ตประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปญี่ปุ่นแบบกระทันหันเมื่อวันที่ สิบ เมษายนและ สิบเอ็ด เมษายนซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะขอความร่วมมือให้สายการบินเตรียมแผนรับมือไม่ให้เกิดการยกเลิกเที่ยวบินอีกและหากยังเกิดขึ้นกรมการบินพลเรือนอาจจะต้องใช้มาตรการพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตรวมทั้งเตรียมออกระเบียบเพื่อเพิ่มโทษปรับเป็นเงินด้วย นายสมชายบอกว่าสาเหตุที่สองสายการบินยกเลิกเที่ยวบินนั้นไม่เกี่ยวกับปัญหากรณีที่กรมการบินพลเรือนไทยไม่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานด้านการบินจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ แต่ว่าเกิดจากสายการบินเองโดยทั้งสายการบินเอเชียนแอร์มีปัญหานักบินผู้ช่วยนักบินไม่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะตามมาตรฐานข้อกำหนดซึ่งหากกรมการบินพลเรือนอนุมัติให้บินอาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารได้หากเรื่องเกิด ประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้นส่วนกรณีของนกสกู๊ตปัญหาเกิดจากสายการบินเตรียมเครื่องบินนักบินลูกเรือไม่ทันตามเวลาที่กำหนด ขณะที่นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา หนึ่งนาฬิกาสายการบินเอเชียนแอร์แบบบินเช่าเหมาลำไม่สามารถบินไปเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นได้ เนื่องจากว่าเอเชียนแอร์ได้ส่งคำขอบิน ของญี่ปุ่น อย่างกระทันหันกระชั้นชิดเนี่ยนะคะผ่านทางกรมการบินพลเรือน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบ เมษายน ซึ่งตรงกับเวลา สิบเก้านาฬิกาของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสำนักการบินพลเรือนของญี่ปุ่นหรือว่า เจ แคป ได้ปิดทำการแล้วนะคะก็เลยทำให้ผู้โดยสาร สองร้อยสามสิบสาม คนไม่สามารถเดินทางได้หลังจากนั้นสายการบินเอเชียนแอร์ก็ได้ จ่ายเงินชดเชยให้กับผู้โดยสารกรณีการต้องการเดินทางกลับนะคะแล้วก็จะคืนเงินค่าตั๋วให้กับทุกคนภายใน เจ็ด วันด้วยนอกจากนี้ สิบเอ็ด เมษายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีสายการบินนกสกู๊ตแบบเช่าเหมาลำก็ไม่สามารถบินไปญี่ปุ่นได้เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเหตุผลเดียวกันเนี่ยนะคะสายการบินนกสกู๊ตได้แจ้งปัญหาให้แก่ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าจึงไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังได้จองโรงแรมรามาการ์เด้นและโรงแรมอมรีดอนเมืองไว้รองรับผู้โดยสารกรณีที่ผู้โดยสารตกค้างขณะที่นายปิยะยอดมณีประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกสกู๊ตยอมรับว่าเป็นปัญหาเหตุขัดข้องทางเทคนิคของสายการบินซึ่งได้จัดโปรแกรมชดเชยการเดินทางให้กับผู้โดยสารทั้ง สี่ร้อยสิบห้า คนที่ได้รับผลกระทบแล้วโดยจะเดินทางอีกครั้ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนอกจากนี้ยังเตรียมมอบสิทธิพิเศษ เป็นการปลอบใจลูกค้านะคะเตรียมให้ตั๋วบินฟรีภายในประเทศเพิ่มอีกคนละหนึ่งเที่ยวบินค่ะ